สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ให้ทายนะครับว่า จังหวัดอะไรนะครับ ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าของทุกท่านนะครับ ผู้ใดตอบได้ตอบมาเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อ จังหวัดใดเนี่ยเอา นี่นะครับ เนี่ยมี กางเต็นท์มีการ ขายของนะครับนี่ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่งเอาว่าจังหวัดใดนะครับ บ่แม่นคนพื้นที่นี่ตอบบ่ได้เด้อนี่ บ่แม่นคนพื้นที่ตอบบ่ได้เด้อ <laughs> เอาตอบมานะครับผู้ใดตอบได้ตอบมาเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ เอาจังหวัดใดเนี่ยเอา มีการ ตั้งโครงเหล็กนะครับแล้วก็เตรียมงานเอาผู้ใด ตอบได้ตอบมาแน่เด้อนะครับนี่ เอา นะครับ เอาผู้ใดตอบได้เนี่ยเอา ตอบมาแน่เด้อพี่น้องเด้อตอบมาแน่ ผู้ใดตอบได้ โอ้รถติดเด้อพี่น้องเด้อรถติด รถติด เอาจังหวัดใดเนี่ยเอา นะครับ มีต้นบักขามเนี่ยเอาจังหวัดใดเอา <laughs> โอ้เตรียมงานครับเตรียมงาน บอกมาได้เด้อพี่น้องเด้อช่วงวันที่เท่าใดนะครับเป็นงานอีหยังเนาะนะครับ บอกท่านผู้ชมแหน่ผู้ที่เพิ่น ไกลไปไกลมาเพิ่นก็สิได้แวะนะครับ นี่ครับ จังหวัดนี้ สิมี <laughs> ต้นมะขามนะครับต้นมะขาม นะ เอา ผู้ใดตอบได้ตอบมา ให้ท่านผู้ชมฟังหรือตอบมาให้ท่านผู้ ชมเบิ่งในเด้อครับเด้อเอาแค่นี้ละนะครับอยู่ดีกินแซ่บกินลาบงัวขัวไก่ มื้อนี้ สำบายดีนะครับสวัสดีครับ